สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับกับบ่าวปัญญาคนเมืองเลยเกิดนะครับกับช่อง Orasa Tanasorn Channel ครับกลับมาพ้อกันครับช่วงบรรยากาศเช้าๆครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับผม พอดีบ่าวปัญญาก็ ออกมาแต่เช้าจักหน่อยครับอยู่สวนครับพี่น้องบรรยากาศสวนนี่ก็ครับ แต่ยังอยู่สวนอยู่ครับ พอดีหมู่บ้านนี่บ่ได้ออกมาหดสวนครับเพราะว่าไอ้ มันก็ ติดภารกิจจักหน่อยครับแล้วก็ติดงานนะครับมื้อนี้ก็เลยออกมา หดสวนแห้งคักครับพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวนะครับเพราะว่า แบบว่าบ่บ่มั่นใจนะครับนี่ แล้วก็มา หดสวนเนี่ยครับ อัปเดตครับมื้อนี้ นี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ต้องเก็บพริกแล้วเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ แดงเต็มเลยครับเนี่ย มื้อนี้บ่าวปัญญาก็ต้องเก็บพริกไปส่งเพิ่นแล้วครับเนี่ย เพิ่นสั่งมาแล้วครับแดงครับ ก็เป็นจั่งใดน้อครับพี่น้องครับอากาศหนาวบ่ครับทางพี่คือยังร้อนคักร้อนแหน่แท้เนาะครับ กรุงเทพนี่แหมโพดโพครับพี่ลึกเด้อพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านเราอากาศหนาวก็คือสิดีเด้อครับได้ยินข่าวว่าเริ่มหนาวแล้วนะครับ เพราะว่าโทรไปถามแม่อยู่เลสก็ว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วว่าซั้น รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อครับอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ครับสำหรับพี่น้องบ้านเรานะครับผู้ใดอยู่ทางเอ่อ ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ทางใดที่อากาศเย็นๆก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของแหน่เด้อครับบ่าวปัญญาก็ เป็นห่วงนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆนะครับเพราะว่าบ่าวปัญญาก็บ่ฮู้ว่าสิ ว่าจั่งใดล่ะครับนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันล่ะครับผมพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วเข้ามา ติดตามบ่าวปัญญานะครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องถ้าถูกใจก็ กดไลก์กดแชร์ให้บ่าวปัญญานำแหน่นะครับนะ ต้องเก็บแล้วเด้อครับมื้อนี้หน่วยครับโอ้สอง เอ่อเบิ่งเบิ่งจั่งซี้มันบ่ค่อยชัดมันต้องเบิ่งกับนิ้วนี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งนิ้วจั่งซี้ นี่ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย นะครับ อันนี้หัวเราดอกมันครับนี่พี่น้องสังเกตบ่ครับนี่ เทคนิคบ่าวปัญญานี่เห็นบ่ครับ ให้มันออกมาจั่งซี้ครับนี่มันเป็นดอกนะครับเราต้องมาหดมันไว้ครับเช้าก็ได้แลงก็ได้ครับนี่หดแบบเป็นฝนเนี่ยครับ ถ้าหดแต่โคนมันมันสิบ่ค่อยติดดอกครับ มันออกดอกใหม่เรื่อยครับพี่น้องครับ ชุดใหม่นะครับ ฝั่งพู้นก็ดกคือกันครับพี่น้อง บ่าวปัญญาก็บ่รู้ว่าสิถ่ายหยังลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพอได้คุยกันครับวันนี้ล่ะครับ ถ่ายรดสวนบักพริกนี่ล่ะครับพี่น้อง กะไว้แล้วเดะครับ กะว่าสิลงจักประมาณ ยี่สิบนะครับสามสิบสิซัดได้บ่ครับสิไหวบ่ แต่นี่ก็บ่มีเวลามาหดมันอยู่ครับบ่มีเวลามาดูแลมันครับ อืม เพราะว่าบ่าวปัญญาก็สิปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คือสิปลูกให้มันเต็มพื้นที่ครับนี่พื้นที่ส่วนนี้ครับ ส่วนทางหลังก็บ่ไหวแล้วครับสิไปขุดบงขุดบ่อแล้วครับ <laughs> โอ้มันเมื่อยอีหลีครับพี่น้อง อ๋อบ่ได้บ่ได้เก็บหลายมื้อครับ พี่น้องเบิ่งหน่วยมันกับนิ้วโป้งบ่าวปัญญาไง นี่ครับ จึ่งครึ่งครับพี่น้อง มาเอารดสวนต่อครับเพราะ แห้งคักหลายครับ นี่บ่ขึ้นครับพี่น้องโอ้ ผิดพลาดแรงหลายเลย อืมปลูกอันนี้ไว้ เกิดบ่ดอกครับ ตะไคร้ แถวเลยครับ <laughs> โครงการ โครงการล้านหนึ่งครับ <laughs> ปลูกตะไคร้ครับ แต่ว่าก็บ่ไหวครับ ขุดบ่ไหวพี่น้อง ดินมันแข็ง ตอนนี้รู้สึกว่าสิโลประมาณ ยี่สิบมั้งครับผม ถ้าจำบ่ผิดพี่น้อง โลละยี่สิบตะไคร้สดอะครับ ที่เพิ่นรับกันอยู่ครับ ผู้ใดเนี่ยก็ลองเบิ่งครับผมเพราะว่าตลาดต้องการนะครับยิ่งนี่ครับช่วงใกล้สิแล้งนี่ครับ อ่าถ้าต่างจังหวัดเพิ่นก็บ่เท่าไรดอกครับแต่ถ้าคนในกรุงเทพน่ะเพิ่นก็สิเข้าใจครับ ไปซื้อข่าตะไคร้สิบบาทข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดประมาณสามสี่ใบครับข่าแก่ครับครึ่งซีก ตะไคร้อีกสามหัวพี่น้องสิบบาท อ่าที่ว่าบัดทีนี้ ราคาส่งนี่ก็ถือว่า ราคาดีเดะครับถ้าส่งอะครับยี่สิบบาทอะพี่น้อง กอหนึ่งเนี่ยบ่าวปัญญาได้สี่กิโลครับ ตะไคร้กอหนึ่งอะครับ ตัดเดะครับบ่แม่นว่านั่นเดะครับตัด ตัดบนตัดล่างตัดให้มันสวยสวยอะครับ โลละยี่สิบบาทที่บ่าวปัญญาส่งเพิ่นอยู่ตอนนี้ครับ ก็เลยว่าเออ อันนี้แค่ร้านเดียวนะครับเราก็เลยต้องเร่งปลูกไว้ เผื่อจักหน่อยมีสองร้านสามร้านเพิ่นสั่งพร้อมกันก็ มันก็สิได้มีมีพอนะครับ ถ้าบ่ซั้นมันก็สิบ่พอ ก็เลยจำเป็นต้องเร่งขุดไปนำนี่เพราะว่ามันสิเข้าแล้งแล้วเดะครับ เราต้องปลูกไว้ปลูกไว้ใส่แล้งนะครับ ปลูกไว้ขายให้เพิ่นยามแล้ง แต่ยามนี้น่ะเพิ่นบ่สั่งอยู่แล้วเพราะว่าในตลาดมันหลายตะไคร้นะครับหน้าฝนนะ เราก็ปลูกไว้ปลูกไว้ซุหม้องอะครับ โลยี่สิบบาทสี่โลห้าโลอะครับ กะว่าตัดมื้อละห้าโลก็พอแล้วครับ เราบ่บ่บ่ต้องตัดหลายนะครับ เพิ่นสั่งมาเราก็จั่งตัดให้เพิ่น ได้พริกถ้ามื้อหนึ่งได้พริกโลหนึ่ง ตะไคร้ห้าโลก็พอแล้วครับ <laughs> ก็ถือว่าพอได้ค่าขนมครับ ไปให้อรสาไปโรงเรียนนำครับผม แต่ว่าช่วงนี้ตะไคร้ก็ของบ่าวปัญญาก็เหลือบ่หลายนะครับ เลยบ่ค่อยได้เน้นตัดให้เพิ่นปานใดครับ ผู้ใดมีพื้นที่ครับลองปลูกไว้ครับผม ต่างจังหวัดก็ได้ครับ มันก็สิโอเคเลยครับผม เวลานั้นก็ไปส่งตลาดครับ เราบ่ไปถามเพิ่นก็บ่ได้มาซื้อนำเราแหละครับ ถ้าเราไปถามอะเพิ่นรับซื้ออยู่แล้วครับ อยู่ตามตลาดนะครับ อันนี้คือสำหรับตะไคร้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ตะไคร้กับข่านี่ครับ ปลูกไว้สวนหลังบ้านเราปลูกไว้หลายเลยครับ เพิ่นบัดนี้ข่าอ่อนนี่เราก็สับกินได้ แต่ว่าข่าแก่ส่วนมากเพิ่นต้องการข่าแก่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นได้ ข้อมูลนะครับบ่าวปัญญา <laughs> เพิ่งไปนี่มาครับ เพิ่งไปอิหยังกันล่ะ เพิ่งไปสืบมาครับ นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ ผลงานของเรามาแล้วนะครับ เกิดแล้วครับผม นี่ อันนี้ก็คือถั่วพูครับ ที่บ่าวปัญญาลงไว้นะครับ นี่เป็นถั่วพู พี่น้องถั่วพูนี่บ่าวปัญญาถ้าผู้ใดติดตามก็สิรู้นะครับบ่าวปัญญาปลูกไว้ตั้งแต่ แรกนะครับนี่ อันนี้เป็นเม็ดนะครับ ที่บ่าวปัญญาเก็บไว้นะครับ เม็ดพันธุ์นั้นนะครับ เราปลูกไว้แล้วเราก็เก็บเอาเม็ดไว้ฝักที่มันแห้งนะครับไว้ เอามาปลูกใหม่ครับนี่ เป็นไงครับขึ้นแล้วครับ นี่ค่ะเออถั่วพูครับนี่อันนี้ก็ขึ้น กำลังขึ้นครับพี่น้อง นี่แหละครับ แปลงอัปเดตของเรา กลายเป็นสวนถั่วพูเลยครับผม ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอ่า บักพริก ไอ้นี่ไปครับ กำลังขึ้นครับ กับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวปัญญาจนจบนะครับบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ ก็บ่มีหยังนะครับเราก็มาคุยกันช่วงเช้าๆจั่งซี้แหละครับเพราะว่าบ่าวปัญญาก็อยาก มาพบพ้อพี่พ้อน้องนะครับ มาอัปเดต ข่าวสารทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสวนเนี่ยครับว่าเฮ็ดอิหยังแหน่แบบใดแหน่นะครับ ก็บ่าวปัญญาก็มาคุยกันไปนำนะครับรดสวนไปนำยามมื้อเช้านี่ล่ะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีหยังครับพี่น้องเอ้ยครับก็กล่าวขอสวัสดีพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาพบพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันคลิปหน้านะครับ ว่าสิเป็นคลิปอิหยังขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่รับชมบ่าวปัญญาขอบคุณครับ